อย่างกับเดจาวู อันเนี้ยแหละ ผมเช็คก่อนไฟ น่าไหนวิทยุเป็นไงบ้าง เนี่ย <laughs> กูฟังจนร้องได้อ่ะผมฟังจนร้องได้อ่ะ ภาคไหนน่ากลัวกว่าล่ะครับ ภาค แล้วแต่ผีมั้งครับแต่ผมว่าภาค2มันมีความผีหลากหลายกว่า ผีเด็กน่ากลัวภาค1เนี่ยผีคอยาวน่ากลัวเป็นผีเดียวที่ผมกลัวมากเลย กลัวขนาดที่ว่า ผมปล่อยมันข้ามเวลาได้เลยเหรอครับอ๋อมันแค่ skip ครับ อันนั้นมันเหมือนเป็น tutorial สอนเราว่าทางที่ถูกต้องเป็นงี้นะอุ้ยทุกคนชิบหายผมลืมดูบนเขาไม่รู้มีใครมาเต้นเปล่า คงไม่มีหรอกมั้ง516คนทุกคนนะครับสวัสดีครับผมว่าเมื่อกี้ไม่รู้มีใครมาเต้นไหมนะแต่ว่าน่าจะไม่มีโอเคศาลา โอเคศาลาลอยโล่งสบายมากไม่มีใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ป้ายสลับกันป้ายสลับกันป้ายสลับกันป่ะ เดี๋ยวนะ มันจะต้องเป็นวัดก่อนทุเรียนป่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ป้ายสลับ ใช่ จะรู้แล้วนี่ยังไม่หาไปถึงไหนจริงไม่ถึงไหน มัวซั่วหมดแล้วป้ายสลับโอเคใช่ใช่ใช่ ดีนะเบรกทันคือ ผมอะมัวแต่กังวลว่า ป้ายทุเรียนมันจะเป็นมะม่วง เกือบเพลินแล้วโอเคครับสลับ โอ้โหทุกคนครับ ฮัลโหลครับแม่ ปกติครับปกติหนูก็ขับมาทางปกตินะแม่ไม่มีอะไรเลยแม่โอ้แม่ก็รู้หนูไม่กลัวอะไรอยู่แล้วแม่ สบายแม่เดี๋ยวเจอกันแม่ เฮ้ย โห ขอโทษครับขอโทษ อย่าโผล่มาแล้วกันนะขอละอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าขาวอะ เกมอะไรครับเกมคือหลอนซ่อนทางครับ ขับรถไปเรื่อยนี่ถ้าเราเจอสิ่งผิดปกติต้องเลี้ยวเข้าหาศาลครับศาลช่วยเราได้หมด ยกเว้นศาลยุติธรรมเฮ้ ตี 2โอเคครับทุกคนไฟปกติ ทุกอย่างพระอยู่เปิดสิ เงี้ย <laughs> แม่งเอ้ย ระวังช้างป่า เขาได้ผมเจอระวังยีราฟไปหนึ่งทีอันนี้ป้ายมันกลับด้านอยู่แล้วครับทุกคน โอเคปิด ทุกอย่างปกติปกติปกติ เคลียร์แล้วข้างบนเมื่อกี้น่าจะไม่เห็นนะผมไม่เห็นใครเต้นปลอดภัยครับทุกคน แสดงว่าทุกอย่างปกติดีฮัลโหลแม่สบายมากครับแม่โอ้โหหนู แม่รู้อยู่แล้วหนูว่าจิตใจแข็งแกร่งดังเพชร ใครยืนมีด้วยเหรอครับ คุณยายเหรอฮะ ฮะที่ผมเจอเหรอ มี อ้าวชิบหายละ ทุกคนเห็นหมดเลยเหรอ <laughs> ผมไม่เห็นเหรอ ไอ้ที่มีผมไม่เห็นเหรอ เสื้อแดงเลยชิบหายละ โอเคครับ โอ้ถ้าทุกคนเห็น <laughs> ถ้าทุกคนอุ้ยฮะอุ้ยเดี๋ยว โอเค โอเค โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเต็มเต็มตาเลยเต็มเต็มตาเลยโอ้โหหัวขาดปะ ใครอะ ชัดเจนโอ้โหภาพโอ้ยแป๊บนึงโอ้โหเกือบชนเลยภาพจำชัดเจนมากเมื่อกี้เดินเต็มตาเลยโอ้โหจนไม่เห็นก็ตา โอ้แป๊บนึงนะ ผมว่าไม่รู้ใช่อะไรไม่รู้อ่ะไม่ใช่คุณยายน่าจะเป็นหัวขาดป่ะ ตรงนี้ไม่ตามเหรอครับนั่นสิครับ ผมคิดว่าตามตอนแรกผมลุ้นอยู่ว่าถ้าเป็นคุณยายน่าตามนั่นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วมัวแต่คุยกับแม่ฮัลโหลแม่เมื่อกี้ไม่มีอะไรแม่อ๋อและคูณเดินผ่านแม่ ลองจอดคุยไหมคะจริงๆเมื่อกี้ถ้าผมเลี้ยวกลับไปแล้วผมก็จะลองชนดูครับ <laughs> อันนี้พูดจริงนะผมอยากรู้เหยียบไปหาสารเลยครับใช่ โอ้ เปิดได้ปกติ โอ้ เราคุยกับแม่อยู่แม่บอกว่าไม่มีอะไรลูก เกือบสอยไปแล้วแม่ สอยและคูณ เนี่ย โอเค ระวังยีราฟเอาไม่ใช่ครับ ทุกคนเห็นหมดเลยนะมีผมไม่เห็นรอบแรกแล้วผมเพิ่งมาเห็นรอบสอง คือรอบสองนี่ชัดมากไฟ จี่เต็มๆโอเคแต่ปลอดภัยนะทุกอย่าง สบายครับ ไม่มีปัญหาครับแม่ โอ้แม่ก็รู้อยู่แล้วหนู จิตใจแข็งแกร่งเหมือนเพชรอะแม่เรื่องแค่นี้โอ้ยแม่ก็ไปเชื่อเขาเขาก็พูดไปเรื่อยถนนพวกนี้แม่มันก็มีไปหมดอะ เพลงภาคหนึ่งหลอนกว่าภาคสองใช่ผมรู้สึกว่าภาคหนึ่งมันมีความ เงินเมื่อกี้ใบไม้ใช่ไหมน่ะใช่ครับใช่ใช่ใช่โอเคบนเขาไม่มี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังไอ้เจ้ามันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังไอ้เจ้ามันอยู่ข้างหลัง
มา
ไม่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 นะไม่นะ ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปขอสังขาวไปไหม
คุณมองได้ไหม
มองเลยมองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
มองได้ไหมวะ โอ้ย
หันหน้ามาหาเรา
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นขับไปขับไป ขับไปขับไป
เดี๋ยว โอ้โห โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอ้ยมัน พี่ครับ คือเอางี้พี่ไปกับผมไหม พี่เก็บคอหน่อย นะโอ้โห คอตกเลยนะพี่เอางี้พี่หันนิดนึงผมมองไม่เห็นนะพี่ออกซ้ายหน่อย นิดนึง มันเป็นเราเป็นหมอฟันเปล่านั่นดิโอ้พี่ก็ยิ้มเกินดูพี่ จุ๊บเขาหน่อยจุ๊บ ส่งคอนคู่ไป ลองกัดคอดูครับพี่เอางี้พี่นิดนึงถ้าไปด้วยกันออกซ้ายหน่อยโอเคโอ้โหซูมอะไรขนาดนั้นกูใช้กล้องเลนส์วายวะเนี่ย โอ้โห แต่ฟันสวยใช่ครับฟันขาวจริงไม่ใช่แค่ฟันขาวหน้าก็ขาว โอ้ยเหนื่อยป่ะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นนะเมื่อกี้ตอนแรกหลอนตอนหลังเสียว รุ่นนี้ใส่วีนั่นดิ โอ้ ลำบากชีวิตจริงๆโอเค แต่บ้าโผล่หน้ามา เนี่ย ยังฟังเพลงอยู่นะ <laughs> เพลงเดิมไม่เคยเปลี่ยนโอ้อย่างน้อยมีแผ่นให้หน่อยก็ดีนะ โอเคทุกคนตี 4แล้วโอ้โหเมื่อกี้นี้ ผมกลัวจริงนะอันนี้ผมพูดตรงเลยก็คือมือสั่นไปแล้วหนึ่งที คุณทา follow ครับตัวอะไรนั่งหลังพี่ในชีวิตจริงอ่ะเดี๋ยว อยู่ข้างในเพียงพอแล้วไม่เคยดูจบภาคหนึ่งเล่นดูหน่อยได้ครับได้เลยเนี่ยครับ ทีหลังกดหัวเนี่ย <laughs> จะเถื่อนเกินไปนะ โอ้ย ขับช้าๆให้ผมต้องขับช้าๆแล้วทุกคนฝากดูบนเขาด้วยเผื่อมีใครมาโดดเต้น คุณสำหรับ follow ครับ ตัวที่เกาะเพดานน่ะน่ากลัวกว่า ผมยังไม่เคยเจอนะตรงเมื่อกี้ผมอะกลัวจริงเมื่อกี้นี้คือ <laughs> ผมไม่ได้วิ่งไปแป๊บนึงเลยหมายถึงว่าผมอะกระเด็นไปข้างหลังหมายถึงว่าถอยเอาไป เลยอะ โอ้ โอเครอบนี้เราผ่าน3มาเดิมครับทุกคนแป๊บ ปกติ วัดซับแหมนทุเรียนเฮ้ยเอาดีๆตี 4จะมาปกติเหรอเนี่ย โอ้ คำแก้วมาในภาค2ครับโอ้พี่ โอ้โหแป๊บนึงยังไงเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยังไงอะเสียงปกติจริงด้วยโหลแม่ทุกอย่างปกติจริงไปแล้วไปแล้วหนูไปแล้ว แมมบอสโอ้โห โอ้ย เจอแบบนี้ต่อยก่อนแล้วค่อยวิ่ง อ่ะอย่างน้อยถ้าสมมุติว่าเราจะโดนช้างขวิดผมขอเป็นคนฝ่ายเปิดได้ป่าวะ หรือเราขอเป็นฝ่ายชนก่อนแล้ววิ่งอ่ะ วางตาแดง จริงเราเองกันกล้วยอ๋อว่าไงชบาแก้ว มันลืมไปเลยว่ามันอยู่ตรงนี้ใจเย็นชบาแก้วใจเย็น อุ้ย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 ชบาชบาชบาดิฟไอวอนนะอิฟยูโนโอ้โหนึกว่าอยู่ในโตเกียวดิฟ โอ้โหข้างหน้ามีช้างตกมันจริง โอ้ยโหลครับแม่อ๋อปกติแม่มัน มีกระรอกวิ่งชนรถนิดหน่อยกระรอกตัวเล็กนิดเดียวแม่ไม่เป็นไรอ๋อหนูไม่ได้ชนมันหนูไม่ได้ชนมัน โอ้โหปกติโอเคตี 5ทุกคน ไอ้น้องใจเย็น ไม่เล่นภาคใหม่เหรอครับอ๋อเล่นจบไปแล้วครับเมื่อกี้นี้เลยครับ แนวเนบ กระรอกครับแม่กระรอกก็แค่กระรอกไม่มีอะไรแม่ ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าเราใช้รถอะไร ช้างยังเอาไม่ลงอ่ะอย่าว่าแต่ช้างเลยงูกับม้ายังเอากูไม่ลงเลย ผีตนใดที่คิดจะเอารถเราลงอ่ะมึงไปคิดใหม่นะ งูช้างรถไฟกูก็เอามาแล้วเมื่อกี้รถไฟกูก็ล่อมาแล้ว หนูนาหนูตัวเล็กกระรอกตัวเท่าช้างกระรอกเองแม่ตัวกระรอกหนูชนกระรอก 2-3 ตัว แต่ตัวเท่าช้างนะ ทั้งสองมาดูไม่ทันจริงเหรอครับโอ้โหเซลล์เลยเมื่อกี้เฮ้ย ฮะ ฮะ มันกิน ฮะช้างเมื่อกี้มันตุยมันกินอยู่ ฮะ ปอบ เฮ้ยเฮ้ยหลังมาตามหลังมาตามหลังมาตามหลังมาชิบหายแล้วทุกคนมันตามหลังมาชิบหายกูไปแล้วกูไปแล้วมันวิ่งไวมากเลยมึงเป็นเพื่อนกับยายสักว้าเป็นเพื่อนกับยายสปีดปะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาพี่เบาเบามึง เบาเบาเบาคือกูจะบอกว่างูกับรถไฟกูก็เจอมาแล้วมึงเป็นใครอะมึงเป็นใคร วิ่งตามเฉย แต่ว่ามันเอาเราไม่ลงหรอกเชื่อผมเถอะ เจอกว่าหนักกว่านี้รถไฟกูก็เจอมาแล้ว ปอบจริง skill ขับรถพี่สุดยอด <laughs> เน้น drift เป็นหลักครับเยี่ยมสุดอะ ก็ฉันหิวอะจะกินก่อนยังไงคือมันหิวอะ นายมารบกวนน่ะนายขับผ่านนายรบกวนเวลากินฉันแม่งโต๊ะจีนกันอยู่กูชนเลยละกัน เหยียบนั่นน่ะนั่นน่ะนี่ เอา ผีบักให้กูโชว์ผีบักโชว์ไปหนึ่งทีเอาคานเข้ามาในรถเลยเหรอพี่เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ภาคไหนภาคแรกครับ ภาคแรกครับภาคสองผมเพิ่งเล่นจบไปรถถังเอาไม่ลงเอาไม่ลงบอกเลย เราเจออะไรมาบ้างนะงู รถไฟ ม้า เมื่อกี้ช้าง มึงเป็นใครจะมาเอากูลงคิดดีๆ คิดดีๆกูจะผ่านมาเยอะ เห็นดูภาคสองใช่ผมผ่านภาคสองมาแล้วเมื่อกี้ครับรถยี่ห้อฟอร์ดไม่ใช่ซีบรา ซีบราจริง ม้าลายนี่ของจริงรถเรานี่ประกันไม่รับแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าไม่สนใจผมเอาลงอ่ะ ไม่มีใครเอารถเราลงอ่ะนอกจากเรา เอาลิฟต์เอาลงถูกครับใช่ใช่ไม่ใช่แค่รถลิฟต์เอาทุกอย่างลงเอาผมลงได้ด้วย อยากดูภาคสองโอ้โหผมเล่นไปเมื่อกี้ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้อาจจะต้องเป็นรอบหน้า นะฮะ ทำไมต้องเปิดไฟกับวิทยุก่อนล่ะครับ เพราะว่าบางครั้งไฟไม่ติดครับ นั่นคือสิ่งผิดปกติรวมถึงวิทยุ เมื่อกี้มันจะมีตอนนึงเดี๋ยวไว้ผมตัดย้อนหลังให้ดูคือผมเปิดวิทยุอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยแล้วก็ปกติจนกระทั่งเปิดตอนจบแล้วไม่มีเสียงแต่ผมคิดว่ามันปกติตอนแรก แล้วมีคนเตือนขนลุกเลยอ้าวเฮ้ยปกติหมดเลยนี่หว่า เมื่อกี้นึกถึงหมานิลมังกรหมายังเอาเราไม่ลงอ่ะเฮ้ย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  โอ้โห เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คืออันนี้ซ้อมไปไหนมัน <laughs> แอโรบิกตอนเช้าโอ้โหประกันได้ปวดหัวเจ้าของรถมากกว่าเจอแต่ละอย่าง สาวบางโพ <laughs> ไหมไทยเอามาครบเลยนะทีนี้เปิดเพลงเขาเอา เอาซะหน่อย ลงย้อนหลังไหมครับอยากดูภาคสองได้ครับได้เดี๋ยวผมลงใน YouTube ให้เลยครับไป กดติดตามที่หน้า โปรไฟล์ได้เอ้ยผมเผลอพูดไปช่องแดงช่องแดงโทษทีครับปิ้วโยนทิ้งไปไปกดได้เดี๋ยวผมเอาลงให้ครับ นี่คือจอมยุทธเด้งแล้วพี่แกโดดไม่หยุดเลยนะแล้วพี่แกน่าจะอินกับจอมยุทธไม่เบา โอเค ทุกคน เราผ่าน คืนหนึ่งมาแล้วคุณ follow ครับ วู้ฮู้ไป โอ้โห 7 โมงเช้า ทุกคนได้กลิ่นไหม โอ้ยกลิ่นของ ธรรมชาติฉันรู้สึกได้เลยว่านี่คือกลิ่นที่เราไม่เคยเจอไม่เคยพบมาเฮ้ย ไอ้แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย เอ้า กูกดตัวดีค้างไว้ คือ ผมกำลัง อินในบทเลยเมื่อกี้โอ้โห ถูกพาเขาค่าเขามากครับ คือเมื่อกี้ผมกำลังแบบว่า จะคือเมื่อกี้ <laughs> แม่ คือเมื่อกี้ผมกำลังจะหยิบมือถือขึ้นมาเอามือทำเป็นมือถือแล้วก็บอกว่าฮัลโหลครับฮัลโหลคุณแม่ฮัลโหลครับแม่แล้วผม <laughs> ไอ้กดตัวดีค้างไว้โอ้โห มัวแต่ดมธรรมชาติกำลังสูดกลิ่นธรรมชาติเลยเมื่อกี้โอ้จะบ้า Final Destination เกิดอะไรขึ้นครับเพชรถามจะ โอ้ยกูจะว่าโอ้กลิ่นธรรมชาติ อะไรก็เอาไม่ลงจริงสรุป
ธรรมชาติลงโทษ
โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยผมกำลังแบบว่าหลับตา กลิ่นของธรรมชาติ ใครก็เอาไม่ลง
เหลือตัวเดียวผมลง
ทุกคนจบครบแล้วโอ้โหไอ้ผมขาดอะไรเนี่ยอ๋อนี่น่าจะครบแล้วปะอ๋อไม่ขาดพวกนี้ จริงพี่ตุ้ยตันเริ่มแล้วครับผีหลอกเอาละครับ โดนตายตั้งแต่ตรงนั้น กลิ่นของธรรมชาติครับก็เลยอยู่กับธรรมชาติเลย ใครก็ไม่ลง หลับในหลับในคือตอนแรก <laughs> ผมจะบอกว่าผมกำลังแบบเมื่อกี้เนี่ยอินกับความแบบเรารอดมาแล้วทุกคนนี่คือกลิ่นธรรมชาติ กลิ่นธรรมชาติกู โอ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะไปก่อนอะไรไม่เอาลงจริงจะเป็นข้างทางผมได้ไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกด follow นะครับ ไว้ว่ามาไลฟ์กันใหม่ ผมมีเกมผีที่ยังไม่เล่นหลายรอบเลยหมายถึงว่าหลายเกมเลยโอเคครับ อยู่ๆบอกง่วงให้จอดมันเตือนไว้หลายรอบนะง่วงนอนพักนี่ไงนอนข้างทางเลยสบายใจละ โอเคครับทุกคนเจอกันรอบหน้าครับ ฝันดีครับทุกคนเราเจอกันถือว่าสนุกมากวันนี้สนุกมากครับวันนี้สนุกมากครับไว้ผมมาเล่นเกมผีอีกครับคือก็มีหลายเกมเลยเจอกันครับเจอกันทุกคนฝันดีครับ ฝันดีสำลีไปหัวครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาดูครับขอบคุณสำหรับ follow ด้วยครับอย่าลืม follow ด้วยนะครับไว้มาดูกันใหม่เจอกันครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับ